บุกโรงงาน Hop Chafe ชานมไข่มุกที่ใครก็รู้จัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะคะปื้มก็อยู่กับคุณลูกกอล์ฟนะคะ Founder ของ Hop Chafe นั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์ชานมไข่มุกแล้วก็ขายเฟรนไชส์ด้วยที่ใครๆก็นึกถึง เดี๋ยวก่อนอื่นปื้มอยากให้คุณลูกกอล์ฟแนะนำตัวหน่อยค่ะว่า เป็นใครและทำไมถึงทำธุรกิจนี้และธุรกิจนี้คืออะไร
อ่าโอเคสวัสดีค่ะลูกกอล์ฟนะคะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ Hop Chafe ค่ะเป็นแฟรนไชส์ชานมไข่มุกนะคะราคาขายแค่ยี่สิบบาทฟรีไข่มุกเลยโอเคตอนนี้ของเราก็จะมีทั้งหมด
โอ้โห
สามพัน กว่าสาขาเลยนะคะทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ถือว่าเยอะมากๆ เติบโตขึ้นจากประมาณน่าจะปีสองปีก่อนค่อนข้างหลายเปอร์เซ็นต์มากๆเลยใช่ไหมคะคุณลูกกอล์ฟ
ใช่ โอ้ ช่วงโควิดคือเป็นช่วงที่เรากราฟขึ้นมากๆเลยค่ะที่ขยายแฟอ่าขยายแฟรนไชส์ได้ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่ลูกค้าหาอาชีพเสริมทำเนาะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะหลายๆท่านก็คือเป็นช่วงที่แบบอ่าตกงานหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะหาอาชีพเสริมทำเขาก็มาซื้อแฟรนไชส์ของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการทำอาชีพเสริมของของทางลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อื ม เหมือนปื้มแอบทำการบ้านมาว่าราคาแฟรนไชส์เนี่ยแทบจะถูกที่สุดในบรรดาแบบชานมไข่มุกทางประเทศแล้วปะใช่ไหมคะ
แทบจะถูกที่สุดใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องหาอาชีพเสริมแล้วแหละ
<laughs> ยินดียินดีแน่นอนค่ะในอนาคตอยากให้คุณปลื้มเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนค่ะ
<laughs> ได้ไหม โอ้โห ยินดีค่ะเพราะเราก็จะทำกินเองด้วยนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าเอ่อทั้งสาขาเดิมหรือว่าทั้งที่โรงงานเดิมอะค่ะที่เคยติดตั้งกล้องก็ติดกล้องเยอะมากๆแล้วพอ move มาที่โกดังแล้วก็ออฟฟิศที่นี่เนี่ยก็ติดตั้งแบบเกือบห้าสิบตัวทุกคนไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเห็นความสำคัญของการติดตั้งกล้องขนาดนั้นคะคุณลูกกอล์ฟ
ใช่ค่ะ โอ้มีหลายข้อเลยค่ะก็ข้อแรกเลยนะคะเรามองถึงเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ อ่า
อ่ะเพราะว่าด้วยความที่เราอะค่ะไม่ได้อยู่ที่บริษัท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะอย่างน้อยเนี่ยมีกล้องวงจรปิดเนี่ยคอยเป็นหูเป็นตาให้กับเราคอยดูว่าเออมีใครเข้าออกอะไรยังไงให้กับเราบ้างอย่างน้อยเราสามารถดูกล้องย้อนหลังได้
อืมใช่ ค่ะ
หรือเอ่อมีคนที่คอยจับจ้องให้เราแทนที่เราจะต้องมาดูทุกซอกทุกมุมเองอย่างน้อยก็มีกล้องวงจรที่คอยดูให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้คือข้อแรกเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยเนาะสองก็คือเรื่องการทำงานนะคะด้วยความที่เราเนี่ยค่ะขายแฟรนไชส์นะคะก็จะมีการส่งวัตถุดิบให้กับทางลูกค้าในกรณีที่สินค้าเสียหายหรือสินค้าสูญหายอย่างน้อยเรามาดูกล้องกล้องวงจรปิดย้อนหลัง
ค่ะ อ่า
และได้เงี้ยค่ะว่าสินค้าตัวเนี้ยอยู่ที่ไหน
อ
ไปไหนมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ยมันก็ในเรื่องของการทำงานความสะดวกสบายเหมือนกันเงี้ยค่ะอืม
ืม อืม เพราะว่าอย่างที่โกดังที่เป็นแพ็คของค่ะปื้มไปแอบส่องมาแล้วเมื่อกี้อูพนักงานทำงานกันแบบง่วนแบบง่วนมากแล้วกล้องนี่จ่อแทบจะทุกมุมเลยถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
นอกจากจะเป็นกล้องที่แบบเขาเรียกติดตามมุมแล้วก็ยังมีกล้องที่ยึดเสาตรงกลางแล้วก็ส่องตามจุดที่แพ็คของด้วยโอ้นั่นถือว่ารอบคอบมากๆเลยนะตั้งแต่แบบวันแรกที่เปิดเปิดแบบเขาเรียกว่า
อืม ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
grand opening ใช่ไหมคะคุณลูกกอล์ฟ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากโกดังแล้วนะคะทุกท่านก็ยังมีในส่วนของออฟฟิศที่เป็นตึกสามชั้นอันนี้ก็จะมีกล้องที่ในห้องประชุมในห้องที่น้องๆทำงานก็ครอบคลุมมากๆเช่นกัน
ใช่เราติดแทบจะทุกจุดจริงๆค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่เราไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงเนาะ
อืมค่ะ
อย่างน้อยเราคอยเรามีหูมีตาให้กับให้กับเราที่คอยดูการทำงานของพนักงานเองก็ตามหรือว่าดูความปลอดภัยในเรื่องของสินค้าหรืออุปกรณ์ต่างๆที่มันเกิดความเสียหายหรือเกิดความสูญหายอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
เราก็เลยต้องคอยดู
คือออฟฟิศคุณลูกกอล์ฟถือว่าเป็นอะไรที่ปื้มคุ้นเคยมาน่าจะประมาณ สองถึงสาม ปีได้แล้วแล้วเราเหมือนเป็นลูกค้าประจำแทบจะแบบคุ้นเคยกันมากๆอ่าแล้วพอมาถึงตอนนี้ปื้มอยากรู้ว่าคุณลูกกอล์ฟเนี่ยรู้จักกับทาง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ยินดีค่ะยินดี
Bzide ได้ยังไงล่ะคะแบบ first แบบ impression เลยใช
First First เมื่อ่ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะต้องย้อนกลับไปเลยตอนนั้นคือเราเนี่ยมีออฟฟิศอีกที่หนึ่งซึ่งเราเนี่ยอยาก
ค่ะ อืม
ติดกล้องวงจรปิดเนาะทีนี้เราก็เลยไป search ในเว็บไซต์อ่า search ในเว็บไซต์เราก็เห็นอ่ะเว็บไซต์
ค่ะ
Bzide เนี่ยแหละค่ะโผล่ขึ้นมาเลยอันดับแรกเพราะว่า บริษัทของเราเนี่ยค่ะตั้งอยู่ที่นนทบุรีเนาะก็
อืม
เราก็เลย search หาว่า ศูนย์ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ใกล้นนทบุรีอ่ะคือที่ไหนก็
ค่ะ
Bzide ขึ้นมาอันดับแรกเลย
ว้าว
ใช่เราก็เลยเออลองโทรถามดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เรียกเข้ามาใช้บริการค่ะ
แล้วเป็นไงคะพี่พอหลังจากได้ใช้บริการแล้วประทับใจไหมคะคุณลูกกอล์ฟ
โอ้อันดับแรกประทับใจมากๆเลยค่ะหนึ่งความรวดเร็วค่ะเพราะว่าด้วยความที่
ค่ะ
Bzide กับบริษัทเราเนี่ยอยู่ใกล้กันเนาะ
ค่ะ
ความรวดเร็วก็เลยมาเป็นอันดับหนึ่งสองงานบริการค่ะเราสามารถคุยแบบเนี้ยแหละแบบแบบที่คุยกับคุณปื้มได้เลยว่าเอ้ยเราต้องการตรงนี้เราอยากติดตรงนี้มุมนี้ทำอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าช่างต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม
มันก็เลยค่อนข้าง enjoy ในการที่จะร่วมงานกันนะคะ
ค่อนข้างมีการ customize ให้แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าอยากได้อะไรก็คือตอบโจทย์ความต้องการของคุณลูกกอล์ฟแหละถูกไหมคะ
ใช่ ถูกต้องใช่ใช่ค่ะ
ในงบประมาณที่เราสามารถแบบจำกำกัดจำกัดได้ด้วยว่าเอ้ยฉันอยากมีงบประมาณเท่านี้คุณปื้มจัดสรรให้หน่อยอ่าน้องเซลจัดสรรให้หน่อยช่างจัดสรรให้หน่อยประมาณนี้
จำ ใช่ถูกต้อง ถูกต้องเลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
ยอดค่ะแล้วหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วทีมช่างทำงานเรียบร้อยไหมคะคุณลูกกอล์ฟปื้มอยากทราบตรงนี้ด้วย
ก็อย่างที่บอกเนาะเขาจะมีระยะเวลาในการทำงาน
ค่ะ
ก็จะมีเขาก็จะมีการอัปเดตเราแล้วกันว่าเอ้ยตอนนี้เขาติดตั้งตรงนี้อะไรยังไงแล้วบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเรียบร้อยค่ะเพราะว่าหลังจากที่เขาติดตั้งไปแล้วเขาก็จะให้เรามาดูอีกทีตรงนี้มุมนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะค่อนข้างเรียบร้อยดีแล้วก็ช่างค่อนข้างเป็นมิตรภาพกับทางเรามากๆเลยค่ะทุกวันนี้ช่างบอกว่าอยากกลับมากินชานมที่ Hop Chafe อีก <laughs> ใช่
จริงเหรออื เขาได้กินชานมด้วยใช่ไหมคะ
ต้องกินค่ะใครมา
อุ๊ย งั้นปื้มพลาดไม่ได้แล้ว
ใครมาที่ Hop Chafe ต้องกินค่ะ
งั้นปื้มกับน้องทีมกราฟิกขอกินด้วยได้ไหมคะ
จะเอากี่แก้วคะต้องพูดอย่างนี้
จะเอาแอบกระซิบกับน้องคอนให้ถ่ายคอนเทนต์ว่าวันนี้เราจะมากินชานมไข่มุกนะคะไม่ได้มาถ่ายคอนเทนต์ แซวแซว
ยินดีค่ะยินดีมากๆ
อ่าคำถามสุดท้ายนะคะอยากฝากอะไรกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริษัทติดตั้งกล้องละกันแล้วคิดไม่ออกเลือกไม่ถูกสักทีว่าจะติดตั้งกับบริษัทไหนดีอยากฝากอะไรกับเพื่อนๆบ้างคะคุณลูกกอล์ฟหรือแนะนำอะไรได้บ้าง
ก็ใครที่คิดกำลังจะติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะลูกก็มองว่าหนึ่งมองถึงความสะดวกสบายเลยค่ะสองมองถึงความปลอดภัยนะคะความปลอดภัยอย่างที่บอกลูกกอล์ฟอะไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศตลอดเวลาลูกกอล์ฟก็เลยต้องสร้างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยสร้างความมั่นใจให้กับบริษัทด้วยนะคะก็เลยอยากแนะนำนะคะใครที่มองหานะคะให้เล็งเลยค่ะ
อืม
Bzide อันดับแรกนะคะ
โอ้โหแนะนำให้ด้วยนะ
<laughs> ยินดีค่ะยินดีเพราะว่าบริการดีมากๆค่ะ
confirm แล้วจากคุณลูกกอล์ฟนะคะ founder แห่ง
confirm ค่ะ
Hop Chafe นั่นเองอ่าสุดท้ายและท้ายที่สุดค่ะคุณลูกกอล์ฟปื้มอยากให้คุณลูกกอล์ฟเนี่ยฝากละกันช่องทางการติดตามหรือติดต่อถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากสนใจเอ้ย
ค่ะ
ชานมไข่มุกฉันอยากขายแฟรนไชส์ฉันอยากซื้อแฟรนไชส์อ่ะฉันอยากขายชานมไข่มุกติดต่อทางไหนและคุยกับใครได้บ้างยังไงบ้างเดี๋ยวสามารถฝากเพื่อนๆได้เลย
อ๋อ โอเค ก็อันดับแรกนะคะของเราก็จะมีทุกช่องทางเลยค่ะก็คือจะมีเพจ Facebook นะคะก็จะชื่อ
ค่ะ
Hop Chafe เป็นภาษาอังกฤษนะคะเว็บไซต์นะคะก็ชื่อชื่อ Hop Chafe พิมพ์เข้าไปในใน Google ได้เลยนะคะแล้วก็ Line แอดค่ะก็จะเป็น at sign Hop Chafe นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เบอร์โทรค่ะเบอร์ติดต่อก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ นะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ คอยรับสายตลอดเวลาค่ะ
และก็มาถึงช่วงพาทัวร์ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะปื้มก็อยู่ที่ออฟฟิศของ Hop Chafe นะคะ ซึ่งที่นี่จะมีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันชั้นหนึ่งก็จะมีหลายห้องมากๆเลยนะคะ
ซึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นห้องรับรอง ห้องเรียน หรือว่าห้องแม่บ้าน ซึ่งทุกห้องเนี่ยก็จะมีกล้องวงจรปิดครอบคลุมอยู่ด้วย รวมถึงห้องโถงสำหรับทางเดินของพนักงานด้วยค่ะ ด้วยความที่ที่นี่นะคะ มีหลายชั้นแล้วก็มีมุมบอร์ดที่ค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยกล้องที่นี่จึงติดตั้งเนี่ยไว้ทั้งหมด สิบหก ตัวด้วยกันนะคะ ยังไม่รวมกับที่โกดังด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปที่โกดังด้วยเช่นกัน ซึ่งตอนนี้จะเป็นชั้น สาม แล้วนะคะทุกคน จะเป็นโซนสำหรับผู้บริหารผู้จัดการและทีมงานคอนเทนต์นั่นเอง และสเปคกล้องที่ทางคุณลูกกอล์ฟเลือกเนี่ยแน่นอนว่า หนึ่ง ต้องมีความละเอียดที่ค่อนข้างสูงนะคะ กล้องที่นี่ใช้เป็นความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลทั้งหมดเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นตัวโกดังที่เอาไว้แพ็คสินค้า เก็บของแล้วก็ส่งต่างจังหวัดสำหรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศกว่า สามพัน สาขาเลยค่ะ และที่เห็นนี้นะคะ คือกล้องจำนวน สามสิบสอง ตัวที่ทางเราใช้เวลาติดตั้งแค่ สอง วันเท่านั้นเองอย่างที่คุณลูกกอล์ฟบอกเลยว่ารวดเร็วมาก และนี่ก็คือทั้งหมดของการพาทัวร์โรงงานและออฟฟิศที่ Hop Chafe นะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าน่าสนใจหรือน่าติดตามยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางปื้มและทีมงานด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ปื้มขอตัว ไปกินชานมไข่มุกก่อนนะ อร่อยมากๆเลยกลิ่นมะลิหอมมากเลยอะไปลองกันนะ Hop Chafe ทุกสาขา หรือใครอยากซื้อแฟรนไชส์ก็ติดต่อทางคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เบอร์ศูนย์สองที่ขึ้นเอาไว้สำหรับวันนี้ปื้มไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย